พี่น้องครับทั้งเป็ดทั้งไก่ครับ ศูนย์รวมเมนูปลาครับปลาจากสายน้ำทาพี่น้องทั้งปลาพันธุ์ตัวบางใหญ่เลยพี่น้องปลาเก็ต ปลาขาว แล้วก็มีปลาลาดครับร้านนี้นะ ตัวบางใหญ่ครับพี่น้อง ปลาข้อตัวบางใหญ่เลยนี่ตัวนี้นะ ปลาสะอีโอ้ ปลาอย่างก็ ปลากวนเนาะตัวใหญ่เนาะแม่เนาะ ปลากวนพี่น้องซื้อมันนะคือปลาโคเลยครับโบแมนพี่น้องเอ้ย ก็เป็นร้านขายเมนูปลาครับมีอยู่ประมาณสองร้านในตลาดเช้าหลวงน้ำทาครับ แม่ค้าขายผักสดครับร้านนี้ครับโอ้พี่น้องร้านขายไก่ครับขายแบบสดๆแล้วก็มีบริการถอนขนตามพี่น้องไก่นะ บ่อนขายสัตว์ปีกมีทั้งเป็ดทั้งไก่พี่น้อง เป็ดไก่เพิ่นขายแบบสดๆเลยพี่น้องเลย มักตัวใดเลือกตัวนั้นครับ แล้วก็มีบริการถอนขนพร้อมพี่น้องค่าขนาดเป็นเห็ดนะ อันนี้จะเป็นร้านขายพวกเมนูปลาครับปลานิลปลาดุกนะครับ โอ้พี่น้องปลาดุกตัวคนใหญ่เลยครับ ปลาดุกยักษ์ครับ ย่างเพิ่นดีพี่น้องของขายมันหลายครับ กระหอกมีตัวหนึ่งพี่น้องร้านนี้เห็นนะ กระหอกนอขมหน่อไม้ท้องถิ่นของชาวลาวหน่อขมหวายสด เป็นหวายปลูกจากสวนพี่น้องโดย หน่อขมหลวงน้ำทา มันหวานเนาะ <laughs> หน่อขมหน่อหวานพี่น้องอาหารขึ้นชื่อที่หลวงน้ำทาครับ หลายขนาด งามงามพี่น้องหน่อขมขนาดนี้ แบบสดก็มีแบบต้มสุกแล้วก็มีครับร้านนี้ครับ รังผึ้งครับ เมนูของหวานครับ แม่ค้ากำลังตั้งร้านขาย มีทั้งเฝอข้าวเปียกข้าวปุ้นของหวานขายอยู่ในตลาดเลยพี่น้อง โอ้ แม่ค้า อันนี้ขายเมนูยังไงนี่
กินข้าวซอย
โอ้ ข้าวซอย
ข้าวซอยเฟอข้าวเปียก
ซิมข้าวซอยชุดหนึ่งเด้อแม่ค้าเด้อเอาแซ่บๆเด้อ ค่าชุดจะได้แม่ค้า โอเคเอาชุดหนึ่งเด้อ เป็นตาแซ่บเนาะ อันนี้ข้าวซอยแห้งวะลวกซอยน้ำ
ลวกใส่น้ำ
โอเคเอาน้ำมาแหละแต่ใส่บะหลายเด้อเอาน้อยหนึ่งเด้อน้ำเด้อ เมนูข้าวซอยอาหารเช้าที่ตลาดหลวงน้ำทาครับพี่น้อง มีใหญ่เพิ่นนั่งขายครับ ไม่ใหญ่ขายชูมือเลยวะ
เจ้าขายขนม
ขายมาจากปีแล้วไม่ใหญ่
ขายมาได้สามสิบปลายปีแล้ว
ป้าถือว่าเป็นเจ้าเก่าเจ้าแก่เนาะ
แม่นแล้ว
ยุคบุกเบิกตลาดหลวงน้ำทาเลยพี่น้อง เมื่อเมื่อยที่ขายตั้งแต่สามสิบปีละ
เจ้าว่าพออยู่
หน้าข้าวซอยเนาะ
เจ้า
ต้มอย่างเนื้อฮะนะซีนเนี่ยนะ
อันน่ะสิ้นเป็ดสิ้นไก่
ซีนเป็ดเนาะโอ้
มีเป็ดมีไก่หมู
ใส่ทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งหมูเนาะไม่ใหญ่เนาะ
โดยโดย
เมนูข้าวซอยครับเมนูขึ้นชื่อที่หลวงน้ำทาครับพี่น้อง ไม่ใหญ่ครับเมนูข้าวซอยนี่ ระหว่างน้ำทากับเมืองสิงห์อะไรมันแซ่บกว่ากัน
เขาก็เป็นคนเมืองสิงห์คือกันแล้วก็มาอยู่น้ำท่าอันน่ะ สูตรมันมาจากเมืองสิงห์แหละสูตรอันน่ะเฮ็ดน้ำนาเนี่ยนะ
อ๋อ โดยโดยโดยพี่น้องครับเดี๋ยวเราซิมเมนูข้าวซอยที่หลวงน้ำทาแล้วไปซิมอีกบ่อนที่เมืองสิงห์เลยว่ารสชาติมันจะต่างกันบ่พี่น้อง เมนูข้าวซอยครับ ป้าพี่น้องผักสดได้หลายๆไหมน้องนี่ ผักสดขนาดเลยพี่น้องเลย ใครที่เดินทางมาเที่ยวที่หลวงน้ำทาพี่น้องตื่นแต่เช้าเดินมาหากินเมนูข้าวซอยข้าวเปียก กับปุ้นก็มีขายพี่น้องครับ มีหลายร้านเลยเด้ มีทั้งข้าวซอย แบบใส่น้ำแล้วก็แบบแห้งก็มีครับ แม่ค้าร้านนี้เพิ่นขายมาสามสิบกว่าปีแล้วพี่น้อง เมนูข้าวซอยครับเมนูแซ่บพี่น้อง ป้าแม่ค้า ไม่ใหญ่
โดย
บะปรุงก็แซ่บแล้วเนาะนัวขนาดค่าขนาดเลย กลมกล่อมดีพี่น้อง
เจ็บผมใจไหม
มาข้าวซอยมาใส่ได้หลายพี่น้องเลยออกมันมัน อันนี้คือมะเพ็ดเจียวเนาะ เผ็ดหลายบ่ไม่ใหญ่
บ่ไรพันไหน <laughs> จะใส่ลายกว่าเพชร
<laughs>
ใส่ลอยกว่าเพชรหน่อย
ใส่หลายเผ็ดหลายใส่หน่อยเผ็ดหน่อยพี่น้อง
เจ้า
ไม่ใหญ่เป็นบอกนะ
นี่แหละ
เป็นความเพิ่น <laughs> แซ่บดีพี่น้องเอ้ย กินแล้วติดใจเลยแหละ
คือกัน แล้วเห็นเถอะช่วยแล้วเห็นคือกัน
เดี๋ยวคลิปหน้านี่พี่น้องสิพาไปออนทัวร์ทางเมืองสิงห์พี่น้อง เมืองสิงห์นี่เป็นเขาว่าเป็นที่กำเนิดของเมนูข้าวซอยแล้วก็แซ่บที่สุดในประเทศลาวพี่น้อง เดี๋ยวช่วงสายๆจะพาไปออนทัวร์ที่เมืองสิงห์ครับ งานชมบรรยากาศงามๆที่ลาวเหนือครับ
ข้าเจ้าไปพัดจัดแต่ก็มากินอันนี้บ่ได้
อ๋อโดย
เราใส่ ใส่เก็บใส่หมูใส่เรา
เมนูข้าวซอยร้านนี้ครับแซ่บหลายพี่น้องไม่ใหญ่เปิดมาแล้วสามสิบกว่าปีพี่น้องขายอยู่กลางตลาดหลวงน้ำทาเลยครับพี่น้องเดี๋ยวจะสายจะพาไปออนทัวร์เส้นทางสู่เมืองสิงห์ ลาวเหนือของประเทศลาวพี่น้อง เดี๋ยวพบกันด้วยครับที่ปลายทางที่เมืองสิงห์แขวงหลวงน้ำทาครับ